วัวต่อวัวต่อเข้าได้เสียทุกกรณีนะวัวต่อวัวต่อเข้าได้เสียทุกกรณีนะ วัวต่อวัวต่อเข้าได้เสียทุกกรณีนะวัวต่อวัวต่อเข้าได้เสียทุกกรณีนะวัวต่อวัวต่อเข้านะ จองกันเบิดปนามีรองมั้งนะเบิดปนามีรองนะเบิดปนามีรองนะเบิดปนามีรองนะเบิดปนารองนะเบิดปนารองเฮ้ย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 ดำออกเลยเฮ้ยเฮ้ยแดงออกเลยแดงออกเลยแดงออกเลย เฮ้ยเฮ้ย จ้องกรรมการเป่าจ้องไม้ เฮ้ยไอแดงออกเลย
โอ้ยแดงเดี๋ยววะ
ไอแดงอาการไม่ดีนะมึงมาละวัวจุกจุกจังทำไมยิงไอ้วัวจุกจุกจังไอ้ดำเดิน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 
อ้า
ดำเดินนะดำเดินนะดำเดินดำเดิน
อย่ายักไปไหนแดง
เอาเวียนเวียนเลยกรรมการเป่าต้องไม้
ไอ้แดงสูงกว่าเว้ย
แดงต่อซ่องเบิดมานารองนะแดงต่อซ่องเบิดมานารอง ตัวดำเดินแล้วนะตัวดำเดินแล้วนะตัวดำเดินแล้ว แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
เรียบร้อยแล้วกูว่า
แดงหัวโตได้มาเดียวนะแดงหัวโตได้มาเดียวนะแดงหัวโตได้มาเดียว ลังซาดกัลปังหานับได้มาเดียวนะลังซาดกัลปังหา แดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียวนะกำตัวดำได้เลยนะกำตัวดำได้เลย ดูดูโกโยดูลก เฮ้ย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  เฮ้ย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  ยัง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 ไม่โตนะยังไม่โต
เรียบร้อยแล้ว
แดงได้มาเดียวนะแดงต่อเป้งนะแดงต่อเป้งแดงต่อเป้งแดงต่อเป้ง เบอร์นารอยมีร่องนะเบอร์นารอยมีร่องนะ
โอ้โหเสียวเสียวเลย
แดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียวนะ
เรียบร้อยแล้วบุ๊บ
แดงรอชูมือเลยนะแดงรอชูมือแดงรอชูมือแดงรอชูมือ ลังซาดกะลาบนามาตองนะเป็นกว่าชนะใช้เวลาไป
อ่าแดงนะต้อง
สามนาทีนะเป็นนะสามนาทีนะสามนาทีแดงหัวต่อเป็นกว่าชนะนะแดงหัวต่อนะแดงหัวต่อนะลังซาดกะลา ปังห้านะเปลือมาตองก้องนาเล็กนะกอดรังนะเป็นกว่าชนะนะจริงเงินหนึ่งพันหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทไปครองยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะเป็นยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะ รอว่ากูต่อไปนะรอว่ากูต่อไป รอว่ากูต่อไปกูที่สามนะรอว่ากูต่อไปกูที่สามนะ
บอกกำหนดการเพชรมงคลใจคุณเจริญกับตรงมาถึงทางยามสา
<laughs>